ปาด ตุ่ม ปาดกอบักใหญ่เลย พาพี่น้องเข้าป่าอีกแล้วพี่น้อง ดอกแรกแหกหมานจ้า มาเด้อพี่น้องเด้อเข้าป่านำกันเก็บเห็ดนำกัน มันหมานเด้อนี่ดอกแรกแหกหมานเลยจ้ะตะเปาะเนี่ย มื้อนี้พระเอกพาเข้าป่าอีกแล้วจ้าพี่น้องมาแต่เช้าเลยมื้อนี้ ขนาดมาแต่เช้านี่ก็ยังมีคนมาแต่เช้าก็อีกที่พี่น้อง รถจอดเต็มอยู่
สวัสดีครับมาเก็บเห็ดครับ Ja, guck was raus. Der ist guck mal von der Schnecke, schon. Da liegt einer ganz abgefressen.
โอ้
Das ist schade.
ดอกหนึ่งกินไปนั่นแล้วนะ นี่ คันบ่พ้นใบไม้ฮอดบ่เห็นนี่พี่น้องนี่ นะ งาม มาเก็บเห็ดนี่อันพระเอกตาดีดีพี่น้อง <laughs> โอ้ยคันป้าอยู่หาลางเทื่อนี่ฮอดบ่เห็นเห็ดเด้ ขนาดอันเพิ่นบ่ใส่แว่นนะพี่น้อง ถากแทะไปแล้ว ดอกนี่ตุมุอยู่ ตุมุ นี่ ได้ อวบๆจังซี่ล่ะพี่น้องนี่ จับเต็มไม้เต็มมือเนาะ ขอบคุณพี่น้อง FC หลายเด้อจ้าเด้อทั้ง FC เก่า FC ใหม่ ขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อพี่น้อง ขานั่นนะ ขาดอก เข้ามาแล้วก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ได้เด้อจ้าเด้อ โอ้ งัดได้ปะเนาะ ว้าว ปืดพี่น้อง โอ้ยอ่อนซ้อนเด้ โอ้ยได้บ่นี่แม่ ได้อยู่ สวยอะพี่น้อง ตัดหมองนี้ออกก่อน อังตอเหมาะอยู่ ว้ายบ่แม่นสิหมานอยู่ติพี่น้อง บัดนี้ ดอกนี้ ขายาวๆ มีเทิงเห็ดผึ่งหมวกส้มให้นี่ ป่านี่ ปกติก็ได้เก็บหลายอยู่หม่องนี้จ้ะพี่น้อง แต่ว่าอันปีที่แล้ว 2 ปีนี่แหละ บ่ค่อย
Kannst du was rausschneiden?
โอ้ ดอกนี้ ดอกนี้ขายังนั่นอยู่จ้ะ เบิ่งพุ้น ขาเพิ่นยังแน่นปึกเลยนี่ จะเอาไปอันทอดกรอบแซ่บแซ่บพี่น้อง เฮาจะเอาไปทอดกรอบหรือสิเอาไปผัดกะเพราเด้อ ผัดกะเพรา อุ้ย แซ่บอีหลีพี่น้องเอ้ย เห็ดนี่ นี่ก็สิเอาใยบัวหนาๆ นี่ออกเนาะ นี่ เอาไปเฮาก็นั่นนะ ได้อยู่ นี่ เอาไปผัดกะเพราก็แซ่บจ้ะ นะ
Ja, ja, läuft, ne?
อันนี้หงายท้องเจิบเดิบ จักแม่นกวางเนอะ แม่นหมูป่าบ่มาเตะ สิแม่นกวางล่ะจ้ะ มาเตะนี่ พระเอกป้าอยู่เพิ่นว่าเห็นเห็ดฟองน้ำอยู่อันบนตอไม้เพิ่นนะพี่น้อง กอใหญ่ใหญ่ปาด กอใหญ่อีหลี เหลียวไปแต่พี้ก็พุ้นน่ะ กอนั่น กอเดียวนี่เต็มตะกร้าป้าอยู่เลย <laughs> ปาด สมางามแท้ งามตัวนี้แหม เอาไปยำเด้อพี่น้องนี่ ยำแซ่บแซ่บจ้ะ นี่ เบิ่งติล่ะ ปาด สวัสดีจ้าพี่น้อง แต่ว่าบ่เอาดอกค่ะพี่น้อง ถ้าเอาเห็ดอันนี้ไปเนาะ ตะกร้าป้าอยู่บ่มีหม่องใส่เลยจ้ะ เฮาก็สิเอาไว้นี่ล่ะ เพื่ออันคนที่เขาเจ้ากินเนาะ เขาเจ้ามาพ้อนะจ๊ะ เอาไว้ อุ้ย งามอีหลี กอบใหญ่เลย จ้ะ ไปต่อพี่น้อง ไปต่อบัดนี้ เดินมาพ้ออีกกอหนึ่งแล้วพี่น้อง ยามเฮาไปหาคือบ่พ้อ มันยามเฮาบ่หาคือพ้อเนาะนี่เนาะ เห็ดอันนี้เนาะ แต่ว่าบ่เอาดอกจ้ะพี่น้อง มื้อนี้หาเก็บเฉพาะเห็ดผึ้งหวานเท่านั้น อย่างอื่นบ่เอาจ้ะ ป๊าด พี่น้อง มันเป็นแถวเลยบัดนี้ เป็นแถวเลย โธ่ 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 เห็ดหม่องนี้เพิ่งแต่สิออก ลุงจอดว่าคนพะนะพี่น้อง คนมาเก็บเห็ดมื้อนี้ก็หลายหลายเด้อพี่น้องเนี่ย โอ้ย แสดงว่าดีนะ มาก่อนเขาเจ้านี่ พุ้นนะ ป๊าด ดอกนี่พี่น้องเบิ่ง <laughs> หงายท้องเจิบเดิบ บ่แม่นหยังเด้อพี่น้อง หมูป่า หงายท้องเจิบเดิบ ฮอยหมูป่าดุดอันแถวนี้มุ่นหมดเลย เบิ่งนี่ แต่เสียดายเนาะ เทิงทากแทะเทิงหมูป่า หงายท้องเจิบเดิบ อะ ไปอยู่จ้ะ มีเทิงเบบี้พี่น้อง แต่เบบี้นี่บ่ได้แล้วจ้ะ เน่าแล้วเบบี้ โอ้ย สวยๆ ป๊าด ตุมุอยู่ โอ้ย อยากพ้อจั่งซี้ล่ะพี่น้องนี่ อยากพ้อแบบนี้แล้วนี่ ตุมุติมิเนาะ มื้อนี้คนมาเก็บเห็ดหลายหลายพี่น้องมื้อนี้ แตกยัวๆ อยู่ อันอยู่อีกฝั่งทางหนึ่งนะจ๊ะ เทิงเขาเจ้ามา อันเทิงลูกเทิงเต้าแม่พี่น้อง แตกยัวๆ อยู่ เป็นตาม่วนคือหยังนี่ เก็บเห็ดพี่น้อง ดอกน้อยๆ กำลังขึ้นก็หลายดอกอยู่พี่น้อง เฮ็ดจั่งใดสิได้มาเก็บอีกน้อนี่เนาะ เพราะว่าวันจันทร์นี่ลุงก็สิเริ่มทำงานแล้วเนาะจ้ะ เริ่มทำงานแล้วก็บ่ค่อยมีเวลาเด้พี่น้องบัดนี้ เลิกงานก็ค่ำมืดนะจ๊ะ ป๊าด มาพ้ออันเห็ดไมตาเกะพี่น้อง พืช เห็นไหม เห็ดไมตาเกะ เดี๋ยว งัดได้ปะ เอ๊ะ สิเอาอยู่ ป้าอยู่สิ เอาใส่เปด เห็ดอันนี้เนาะจ้ะ ป๊าด เพราะว่าเห็ดอันนี้หายากเด้อพี่น้อง อุ๊ย หายาก เป็นเห็ดอัน เห็ดยา เห็ดสมุนไพรนะจ๊ะ นี่ เอาไปอันนั่น เอาไปยำนะพี่น้องเนี่ย ยำ หรือเฮาจะเอาไปผัดกะเพราก็ได้จ้ะ ไปยำไปลาบ นี่ ป๊าด กอบักใหญ่เลย นี่ สิเอาอยู่จ้ะ เอาไป สุดสวยเลยพี่น้อง อ่อนๆ เนี่ย นี่อะ เดี๋ยวสิเอาใส่ถุงอันเป้จ้ะ เอา ไปต่อจ้ะพี่น้อง มื้อนี้มาเก็บเห็ดกับกิโกอีกแล้วพี่น้อง เพิ่นกิโกเอามือจกถุงเดินสบายสบาย เพิ่นเดินหาเห็ดไว้ถ่าป้ายุ แล้วก็สิเอิ้นป้ายุไปเก็บนะคะพี่น้อง คือถ้าสิให้ถือตะกร้านำจังซี้เนาะ เฮาก็เก็บเห็ด เฮาก็ต้องใส่ตะกร้าเลยจังซี้นะจ๊ะ ก็เลยให้เพิ่นเป็นผู้เดินหาเห็ด เดี๋ยวเฮาจะค่อยตามไปเก็บจังซี้นะจ๊ะ นี่คือการเก็บเห็ดของป้าพวกป้ายุเด้อจ้ะพี่น้อง แต่ว่าถ้าบ่พ้อเห็ดเฮาก็สิหาซอยกันนั่นแหละจ้ะพี่น้อง ป๊าด สองดอกนี่แหมพี่น้อง สมาสวยแท้ สุดสวยเลยดอกนี่แหม ดอกนี่แหม โอ้โห โอ้โห เก็บเลย ว้าว <laughs> ป๊าด บ่มีแมงเลยพี่น้อง บ่มีแมงเลย นี่ละอัน ให้พระเอกเดินนำหน้า เห็นบ่พี่น้องเนี่ย พุ้นน่ะ แน่นปึ๊กเลย นี่ละเพิ่นก็สิเดินอันหาเห็ดเนาะ หาเห็ดไว้ถ่าให้ไปเก็บนะพี่น้อง สุดสวยเลย สุดยอดเลย มาเก็บเห็ดผึ้งหวานมื้อนี้พี่น้อง สุดยอดเลย ได้มีแต่ดอกงามๆ นะ ขอบคุณพี่น้องเอฟซีหลายเด้อจ้าเด้อ ทั้งเอฟซีเก่าเอฟซีใหม่ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ทุกการติดตาม ทุกคอมเมนต์นะจ้าพี่น้อง